Darling.
Man ska inte ta emot solen.
Solen bra. เก็บภาพ ตะวันตกดินมาฝาก คำคำแหลงลงแดดอัสดงข้ามฝั่งหนองหาน เรือน้อยร่องลอยพายผ่าน เรียบริมหนองหานสกลนคร บ่เป็นสกลนครได้จ้ะเกาะออรันเดอร์นกซิมาเก็บภาพบรรยากาศช่วงประมาณสามทุ่มของเกาะอ่าล้าน เกาะออรันเดอร์เนาะค่ะของประเทศสวีเดนนะคะนกสิเก็บเอ่อโอ้ยมันเหน็บบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศอัน ไปเบิ่งนะจ๊ะว่ามันเป็นจั่งใด ประเทศสวีเดนอ่ามันเวลามันจะขยับเรื่อยๆนะจ๊ะมันบ่ได้ตายตัวเสมอไปนะจ๊ะเวลาแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่ามันก็จะตก อ่าช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสามทุ่มเนาะจ๊ะ ตกประมาณสามทุ่มที่นกสิเก็บภาพไปให้เบิ่งนะจ๊ะว่าเป็นจั่งใด นกสิรวบรวมไปให้เบิ่งนะจ๊ะว่าบรรยากาศ อ่าตะเวนตกดิน <laughs> โอ้ยบอกบ่ถูกตะเวนตะตะวันตะเวนตกดินนะคะของ อ่าสวีเดนของเกาะนี่สิเป็นจั่งใดนะจ๊ะเดี๋ยวนกรวบรวมภาพไปให้เบิ่งนะจ๊ะบรรยากาศสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะมื้อนี้นกมานอนอยู่อ่า อ่าเกาะ เกาะอีหยังบุ ลืมชื่อแล้วล่ะ <laughs> บ่ลืมดอกมันออกเสียงยากมันก็เลยเว้าบ่ถูกพ่อใหญ่พามานอนเกาะนะจ๊ะมื้อนี้นกสิเก็บภาพบรรยากาศอ่าช่วงตะวันตกดินแล้วก็รวมๆภาพให้เบิ่งนะตะเวนตกดินบ่แม่นตะวันตกดิน อ่ามันก็จะประมาณนี้รู้สึกว่าสวยๆตรงนี้มันจะเป็นอ่า ที่เพิ่นมาตากอากาศนะจ๊ะส่วนมาก จะมีอ่าหม่อง ฝรั่ง ย่างไปกลางทะเลแล้วก็มีหม่องตากอากาศแบบว่าแก้ผ้าหมดเลยนะจ๊ะ ผู้หญิงผู้ชายอ่าที่มักก็สิอยู่คนละโซนนะจ๊ะผู้หญิงอยู่โซนหนึ่งผู้ชายอยู่โซนหนึ่งนะจ๊ะบ่ใส่กางเกงในบ่ใส่เสื้อชั้นใน เขาบ่ได้แคร์ของกันเขานอนอาบแดดกวนโตนเกินเตนอยู่แต่ว่าก็มีอ่าช่องไม้อยู่น้อยๆบังอยู่เด้จ้ะ แต่ถ้าเราขึ้นก้อนหินเหลียวลงมาก็จะเห็นหมดนะจ๊ะเห็นฝรั่งแก้ผ้านอนอาบแดดกันอยู่ เฮ็ดโคโลคิลีอยู่จักว่าอิหยังเป็นอิหยังแต่ว่าเพิ่นก็ปกติเนาะ บ่คือบ่คือบ้านเรา อ่าจริงๆแล้วอ่าเมืองภาคใต้ ก็ บ่บ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้ะตั้งแต่นกอะขี่รถมาตั้งแต่อ่า พ่อใหญ่พามาตั้งแต่อั่น เมืองอ่าลินเชอปิงเนาะจ้ะ มาอ่าข้ามมา ฮอด มาฮอดเกาะนี่จั่งค่อยรู้ว่างามอยู่หม้องเกาะนี่นอกนั้น นกคิดว่าอยู่ชัยภูมิล่ะ <laughs> บ้านคนก็บ่ค่อยมีเนาะจ้ะแบบว่าโดนๆสิเห็นหลังสองหลังเนาะจ้ะบ่คืออ่าทางภาคเหนือภาคเหนือจะจะมีอยู่เพราะว่าอ่าบ้านจะค่อยรู้ว่าบ่มีบ้านคนถ้ามีเป็นทางน้อยๆเข้าไปก็สิมีกล่องจดหมายวางไว้อ่าอยู่หน้าทางปากทางเนาะค่ะว่ามีจักหลังจักหลังเพราะว่าอยู่นี่สิมีตู้จดหมายหรือว่ากล่องจดหมายทุกๆบ้านเนาะค่ะเขาสิเอาไว้คนละหม่องหม่องทางเข้าบ้านเนาะจ้ะเราสามารถเลี้ยวเข้าไปเราก็รู้ได้ว่าอ่าอ่ามันเป็นอ่ามีบ้านจักหลังเนาะจ้ะ Darling
Ska inte ta emot solen.
Solen bra. เก็บภาพตะวันตกดินมาฝาก พัทยาอ่าฮะ samma samma พัทยา